แค่ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น เธอ
คุณหมี ตกลงเรื่องที่คุณสีขอนัดกับผมเนี่ย มันเรื่องอะไรอ่ะ หรือว่าเขาจะทวงเงินผมแล้วอ่ะ
คือ หมีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเรื่องทวงเงินเนี่ยคุณสีไม่ทำหรอกค่ะ นี่คุณสีเนี่ยเขาเป็นคนที่สปอร์ตมากเลยนะคะ ถ้าให้ใครยืมเงินแล้วเนี่ยไม่เคยทวงหรอกค่ะ
ต่อให้เขาทวงอะนะผมก็มีจ่าย สมบัติบ้านผมมันมีเยอะ เพียงแต่แค่ไม่อยากทำอะไรปุบปับกระทันหันน่ะ เออคุณหมีแล้ว
คือ คุณสิเนี่ยเขาเขาก็รู้ดีนะคะว่าคุณเอเนี่ยรวยมากเลยอะค่ะ แล้วก็ เครดิตยอดเยี่ยมเขาเลยกล้าให้ คุณเอยืม <laughs> หมีว่าอย่างนั้น
ขอโทษนะครับ ขอโทษที่นัดคุณเอมาอย่างกระทันหัน ผมเลยเรื่องจะรบกวนคุณเอนิดหน่อย
รบกวน อะไรอ่ะ
ผมต้องการใช้เงิน ที่คุณเอเคยยืมผมไปอ่ะ
สิ
ก็นึกว่าเรื่องอะไร ที่แท้ก็เรื่องนี้นี่เอง ได้ เดี๋ยวผมจะรีบเอามาใช้ให้ แค่นี้ใช่ไหมที่จะรบกวนอ่ะ
เดี๋ยวครับ เงินสิบล้านนี่จะเป็นของคุณ แล้วผมจะยกหนี้ที่เหลืออีกสิบล้านให้คุณด้วย ถ้าคุณเอตกลงยอมรับคำท้าพนันจากผม
ที่คุณหมายถึงว่า ผมจะได้ทั้งหมดยี่สิบล้านเหรอ
โอ้ยสิ กล้าเหรอ คุณเอคะ ตั้งยี่สิบล้านนะคะ
ผมให้คุณเอเลือกด้วยนะครับ ว่าจะเล่นอะไร
คือช่วงนี้ ผมเสียไปเยอะ ผมยังไม่อยากเอาเงินสดเนี่ยมาเสียเล่นกับคุณอีก
คุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินสดก็ได้นะครับ อย่างอื่น ผมก็รับได้ทุกอย่าง
อย่างอื่น คุณหมายความว่าไง
เอกสารหุ้นที่คุณเอให้หาค่ะ
ไอ้โง่เอ้ย ไอ้ที่แกจะได้ไปเนี่ยมันแค่เศษหุ้น เอาไปทำอะไรไม่ได้หรอก คอยดูนะ ฉันจะโกงแกกลับมาสักร้อยล้าน จะได้สะสางหนี้เก่าให้หมดสักที
นี่แกมาสะเอะทำอะไรอยู่ที่นี่เนี่ย ฮะ
พี่พี่ขวัญคะ คือดึกดื่นป่านนี้แล้วอะค่ะ พี่ขวัญจะออกไปไหนอีกเหรอคะ
มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรของแก
พี่พี่ขวัญคะ คือว่า พี่ขวัญจะไปพบคุณศรีหรือเปล่าคะ คือว่ามินอยากจะเตือนนะคะว่า
นี่ ฉันบอกแกไว้เลยนะ ว่าอย่าพูดเรื่องนี้ให้ฉันได้ยินอีก ไม่งั้นแกโดนดีแน่
แต่ว่ามินอยากจะเตือนนะคะ
นี่แกเลิกแสเรื่องของฉันได้ไหม ฉันจะไปขึ้นสวรรค์ที่ไหนมันก็ไม่ใช่เรื่องของแก จำไว้ นางลูกเมียน้อย
แต่พี่ขวัญคะ พี่ขวัญ พี่ขวัญดูสิคะ
สวัสดีครับคุณมิ่งขวัญ ขอโทษนะครับที่ทำให้รอ ทำตัวตามสบายนะครับ ให้คิดว่าเป็นบ้าน ของเรา
หรือว่าเขาจะเตรียมที่นี่ไว้เป็นเรือนหอของเรานะ คุณสิ คุณสิ นั่งมิ
ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น เธอนั้นคือแรงแห่งแสงตะวัน